สวัสดีครับทุกคน ผมแบม ศาสตราจารย์แบมจากมหาวิทยาลัย Kaiju Kingdom ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ kaiju เต็มตู้รีวิว เอาละครับผมวันนี้แบมจะมารีวิวของทั้งหมด สาม ชิ้นจากภาพยนตร์ชินอุลตร้าแมนนะครับ ภาพยนตร์เทคนิคพิเศษเหนือจินตนาการ ถึงแม้หนังนะครับผมจะฉายในไทยไปสักพักแล้วนะฮะ แต่ว่าผมก็ยอมรับนะว่ายังตื่นเต้นกับหนังเรื่องนี้อยู่ดี ดูในโรงไปทั้งหมด สาม รอบด้วยกันเลยทีเดียว ของที่จะมารีวิว สาม ชิ้นวันนี้นะครับผมก็จะมี soft ทั้งหมด สอง ตัวนะครับ นั่นก็คือ soft อุลตร้าแมนตัวปลอมนะครับที่เป็นเอเลี่ยนซารับปลอมตัวมานะฮะ แล้วก็เป็นเจ้าเอเลี่ยนเมฟิลัสนั่นเอง ซึ่งอีกชิ้นหนึ่งก็คือเบต้าแคปซูล ดี เอ็กซ์ นะครับผมเป็นอุปกรณ์แปลงร่างที่พระเอกของหนังนะครับผมคามินากะชินจิเนี่ยใช้แปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนนั่นเองนะฮะ ของทั้งหมดนี้จะเป็นยังไงนะผมเรามารอดูรีวิวกันเลยครับ อ่าเรามาเริ่มจากตัว ดี เอ็กซ์ นะครับผมเบต้าแคปซูลจากหนังชินอุลตร้าแมนกันก่อนดีกว่านะฮะ ก็ตัวกล่องนี้นะครับผมก็จะมี art ของภาพตัวชินอุลตร้าแมนหรือว่า รี พี อาร์ นะครับผม แล้วก็มีรูปเบต้าแคปซูลของจริงในหนังด้วยนะฮะ ที่กำลังส่องแสงอยู่ เห็นเขาว่าตัวเบต้าแคปซูลอันนี้นะครับผมสามารถกดปุ่มที่ด้ามจับนะครับผม แล้วก็จะมีแสง แอล อี ดี สีแดงแบบในหนังนะฮะ ส่องแสงออกมาด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีเสียงด้วย เออ แล้วก็แบบอันนี้นะฮะ อืม สิ่งนี้ผมสนใจ <laughs> ดาวที่เป็นสัญลักษณ์ของหน่วยคาโทคุไทยนะผมหน่วยปราบ kaiju เนี่ย มีที่หนีบติดมาให้นะฮะ เออ ไว้ติดเสื้อนะครับผม ล้อเล่นนะฮะ ต้องสนใจอันนี้มากกว่าอยู่แล้วนะฮะ เออ เอาไว้เล่นแปลงร่างนะครับ เรามาแกะดูกันดีกว่าครับ เนี่ย ตัวอาร์ตด้านในนะครับผมสวยงามเลย โอ้โห แล้วก็เป็นรูปสัญลักษณ์ของอุลตร้าแมนของชินอุลตร้าแมนที่จะไม่มี Color Timer ตรงหน้าอกนะครับผมอันนี้ แล้วก็จะมีตัวนี่ครับบอกว่ามีแสงมีเสียงได้นะ อืม นี่ ดูของจริงกันดีกว่า นี่ โอ้โห นี่ฮะ ดูที่ตัวเข็มกลัดที่นะครับผมที่เป็นสัญลักษณ์ของหน่วยคาโทคุไทยดีกว่าครับ ผมเรียกหน่วยวิทยะดีกว่า มันรู้สึกผมติดปากกับคำนี้กว่า ถึงจะรู้ว่าหน่วยวิทยะมันคือของโชวะก็เถอะนะ เออ เนี่ยก็จะมีตัวที่หนีบนะครับผมเอาไว้หนีบเสื้อนะ ด้านหลัง แล้วก็มาที่ตัวเบต้าแคปซูลกันนะฮะ นี่ อืม โดยรวมดูดีเลยนะครับผม ภาพรวมคือดูออกมาโอเคเลย เราสามารถใช้แทนแบบอุปกรณ์แปลงร่างแบบเอาไว้ตอนเลียนแบบในหนังได้นะฮะ ตอนใครสายคอสเพย์สายอะไรเนี่ย โอ้โห อันนี้ถือว่าดีเลยครับ แต่ผมจะลองกดปุ่มดูแล้วนะฮะ อ่า ดูซิ มีเสียงมาไหม So awesome <laughs> สุดยอดไปเลยฮะ ครั้งเดียวไม่พอต้องกดอีกสักรอบ อ่า เสียงมันจะออกจากที่ตูดมันนะครับ มีลำโพงมาตรงนี้นี่เอง โอ้โห กดกันมันนะบอกเลย <laughs> คืออันนี้คือ perfect เลยครับ เออ แล้วก็มีเข็มกลัดติดที่เสื้อด้วย โอ้โห อันนี้คือคุ้มค่านะฮะ บอกเลย สำหรับใครที่เป็นแฟนชินอุลตร้าแมนนะครับผม ชิ้นนี้บอกเลยห้ามพลาดนะครับ ต่อไปนะครับผม เราจะมาต่อกันที่ imit ultraman นะผม หรือว่าอุลตร้าแมนตัวปลอมนั่นเอง สำหรับใครที่ดูหนังมาแล้วก็จะเห็นนะครับผมว่าในเรื่องนะ อันนี้ โอ้ แต่หนังมันก็ฉายมาสักพักนึงนะ เอาเป็นว่า spoiler alert นะครับผม เอเลี่ยนซารับนะครับผม หรืออย่างที่ใครเห็นกันก็คือในของยุคโชวะนะว่า เอเลี่ยนซารับมีตอนที่แปลงร่างปลอมตัวเป็นอุลตร้าแมนนะครับผม ใส่ร้ายอุลตร้าแมนของเรานะฮะ ว่าเป็นตัวร้ายไปทำลายบ้านเมือง ให้คนเกิดความสงสัยขึ้นมานะฮะ ซึ่งในหนังชินอุลตร้าแมนนะผมก็มีการ tribute คารวะถึงตอนนั้นเหมือนกันนะฮะ ซึ่งไอความแตกต่างของอุลตร้าแมนในยุคโชวะตอนนั้นเนี่ย คือเด็กดูก็ดูออกครับว่าอันนั้นแบบอุลตร้าแมนตัวปลอม คือใครมันจะไปแยกไม่ได้ว่าตามันชัดขนาดนั้น เออ ตาชั่วร้ายมาก แต่ว่าในเวอร์ชั่นหนังเนี่ยนะฮะ ของชินอุลตร้าแมนเนี่ยเขาอื้อหือ คือมองผ่านๆนี่แทบจะแบบแยกไม่ออกเลยนะครับว่าเป็นแบบอุลตร้าแมนตัวปลอมหรือว่าตัวจริง ซึ่งถ้าเป็นสายลึกจริงๆแล้วต้องดูที่ดวงตานะฮะ เออ อ่ะ ตอนนี้ผมเอามาเทียบกับอุลตร้าแมนตัวจริงนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่า <laughs> โอ้โห คือมองผ่านๆนี่คือแทบไม่รู้เลยฮะว่าแบบอันไหนตัวจริงไหนตัวปลอม คือตัวจริงก็คือเนี่ยฮะ อย่างที่เห็นตาจะใหญ่กว่านะครับ นี่บอกว่าผมเอาให้ดูชัดๆนะฮะ เออ ตัวจริงคือด้านขวานะผม ตัวปลอมคือด้านซ้ายที่ตาจะแบบ แคบกว่าหน่อยนะฮะ เออ มีความเล็กกว่านะ นี่นะครับ เนี่ยเทียบกันอย่างนี้เลยนะฮะ แต่ภาพรวมอย่างอื่นคือแบบย้อมมาแบบเป๊ะๆเลยครับ มีเปลี่ยนแค่ตรงดวงตาแค่อย่างเดียวนะครับ อ่ะ อุลตร้าแมนตัวปลอมนะครับผมก็จะมีป้ายแท็กแบบนี้มาให้นะครับผม มีเขียนชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นว่านี่อุลตร้าแมนตัวปลอมนะครับ จากภาพยนตร์ชินอุลตร้าแมน อ่า แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นภาพ art ของตัว รี พี อาร์ หรือว่าอุลตร้าแมนตัวจริงที่เป็นพระเอกนะครับผม หรือภาพที่เป็นโปสเตอร์นะ แล้วก็มีชื่อหนัง ก็มีคำโปรย ส่วนภาพรวมอื่นๆนะครับผม อุลตร้าแมนตัวปลอมก็ทำได้เหมือนกับอุลตร้าแมนตัวชินอุลตร้าแมน รี พี อาร์ ตัวจริงเลยครับ นั่นก็คือสามารถหมุน อ่า ที่เอวได้นะครับ อ่า ส่วนแขนนะผมก็สามารถหมุนได้เกือบรอบนึงเลยนะครับผม อ่า ครึ่งนึง อ่า สุดแค่นี้นะครับ อ่า แล้วก็ด้านหลังก็จะสุดประมาณนี้ นะฮะ อืม แล้วก็ที่ขานะครับผมจะมีข้อต่ออยู่แต่ว่าหมุนไม่ได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เหมือนกันนะ เออ กับอุลตร้าแมนตัวก่อนหน้านี้ เป๊ะเลย นอก นอกจากนั้นก็ไม่ ไม่มีอะไรเลยครับ เหมือนต่างกันแค่ตรงตานั่นแหละครับ <laughs> คือถ้าผมถอดป้ายแท็กออกเนี่ย ผมก็อาจจะไม่ดูไม่รู้นะว่าอันนี้มันตัวปลอมหรือเปล่า ผมคงต้องมองแบบ มองแบบเอามาเทียบกันชัดๆอีกสักทีนึงอะไรเงี้ย ส่วนโมเดล soft ตัวต่อไปนะครับผมก็คือเอเลี่ยนเมฟิลัสนั่นเองนะครับผม มนุษย์ต่างดาวหมายเลขศูนย์นะครับผมอย่างที่ในหนังเรียกตัวเองนะว่าปรากฏตัวมาก่อนอุลตร้าแมนอยู่บนโลกมาก่อนอุลตร้าแมนอีก แล้วก็ถือตัวเองเป็นเหมือนกับเอกอัครราชทูตนะครับผมของดาวโลกนะฮะ อย่างที่เห็นในหนังนะครับผม อันนี้เขาไม่มี อันนี้ไม่ใช่ beta box ที่แถมมานะฮะ แต่ว่าเป็นตัวฐานรองที่เท้านะครับผม เป็นตัวแถมมาให้กับ soft ตัวนี้ด้วย ปกติผมไม่ค่อยเห็น soft ที่จะมีตัวฐานรองที่ขาสักเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่าครับ อ่า อันนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับผมว่าตัวฐานที่มีให้ใส่ที่ขานะผมเพื่อไม่ให้มันล้มเนี่ย ปกติผมก็ไม่ค่อยเห็นนะว่า soft มันจะมีแต่ว่าผมว่าเขาน่าจะพบว่าตัวเมฟิลัสเนี่ยหัวมันอาจจะหนักนะ เออ ดูจากรูปทรงทางด้านบนนะมันอาจจะล้มด้านหน้าหรือล้มหลังได้ เขาก็เลยมีแถมไอตัวฐานรองขามาให้นะฮะ ซึ่งเราดูจากที่ขาเนี่ยนะฮะ เราจะเห็นรอยบุ๋มอยู่ที่ด้านขวา ซึ่งเราก็เห็นได้เลยว่ามันทำมาเฉพาะของขาด้านขวาเท่านั้นนะครับ เราก็ใส่เข้าไปตรงข้อเท้ามันมาดูที่จุดขยับกันดีกว่าครับ สามารถขยับได้นี่ฮะ แขนตัวนี้สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะฮะ คืออิสระมากๆเลย ตัวก็มีบิดได้นิดหน่อยนะครับผมที่เอวนะ แต่ตอนนี้จะต่างจากตัว soft ของชินอุลตร้าแมนกับอุลตร้าแมนตัวปลอมนะครับผม ตรงที่ว่าตรงขานะครับผมสามารถหมุนได้เหมือนกันนะฮะ เออ โอ้โห ทำไมอุลตร้าแมนถึงทำไม่ได้อย่างนี้บ้างนะ ก็สามารถจัดท่าตอนยืนไม่ให้มันล้มได้นั่นเองนะฮะ เออผมชอบตรงนี้มากๆของตัวนี้มากเลย ส่วนด้านหลังนะผมป้ายแท็กก็จะคล้ายๆกับของตัวเมื่อกี้นะฮะ ก็จะมีรูป รี พี อาร์ แล้วก็เป็นตัวอาร์ตของหนังนะครับ ด้านหลังอันนี้จะเป็นสีดำนะครับผม แล้วก็จะมีเขียนชื่อ เมฟิลัส นะฮะ เออ จากหนังชินอุลตร้าแมนนะครับผม ตัวป้ายแท็กของเมฟิลัสจะเป็นประมาณนี้นะฮะ ส่วนตัวเนื้องานของโมเดลนะครับผม ผมชอบมากๆเลยนะ คือ soft เนี่ยจะลง detail ไม่ค่อยเยอะ คือแบบลดทอนตัดทอน detail นะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเห็นรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะฮะ เออ ไม่ว่าจะเป็นแบบรอยตะปุ่มตะป่ำตามแขนตามขานะผม แล้วก็ความเงินเงาเงาแล้วก็มีรอยหยักตรงที่ด้านคอนะครับผม ผมไม่รู้จะเรียกตรงคอมันว่าอะไรนะ <laughs> แต่ผมชอบดีไซน์ของเมฟิลัสตัวนี้มากๆเลย เป็นตัวละครโปรดที่สุดตัวหนึ่งของภาพยนตร์ชินอุลตร้าแมนเลยครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวเบต้าแคปซูลชินอุลตร้าแมนตัวปลอมแล้วก็เอเลี่ยนเมฟิลัสนะครับผมแนะนำนะครับใครที่อยากจะได้สินค้านี้เนี่ยก็สามารถไปดูที่เว็บไซต์ของ Kids and Kai ส่วนทาง Shopee กับ Lazada เนี่ยก็จะเป็นชื่อ Kids and Kids นะฮะปกติผมก็จะซื้อกับทาง Kids and Kids บ่อยนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้า ultraman ก็จะมีมากกว่าแค่ชินอุลตร้าแมนนะฮะพวกเขาจะมีพวกโมเดล soft kaiju พวกสัตว์ประหลาดแล้วก็อุลตร้าแมนอีกมากมายเลยครับพวกอุปกรณ์ ดี เอ็กซ์ ก็มีนะฮะส่วนช่องทางการสั่งซื้อนะครับผมผมจะใส่ไว้ใน description ด้านล่างนะครับสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ Shopee แล้วก็ Lazada หรือว่าเว็บไซต์ Kids and Kai นะครับผมกดไลค์และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ